กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุน เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนเมษายน พ.ศ. 2568 ช่วงเทศกาลสงกรานต์ไทยค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะท่านผู้ชม โอมอัคคีพาหูบุพผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะเช่นเคยนะคะอาจารย์บียิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ อาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะ กรีดไพ่นะคะท่านผู้ชมเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้น12ใบค่ะ ขอตรวจสอบก่อนนะคะ ครบพอดีเลยค่ะท่านผู้ชม ไพ่ท้ายกองวันนี้ได้อะไรเดี๋ยวดูซิ โอ้โหองค์เทพพระอินทร์ขนลุกเลยนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยไพ่ท้ายกองได้องค์เทพพระอินทร์มาสื่อว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักนะคะมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณคุณหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเดินทางไปเหนือล่องใต้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ดวงดีมากหยิบจับสิ่งใดนะคะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรไม่ว่าตัวท่านเองจะหยิบจับธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือแม้แต่ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะท่านผู้ชมโอ้โห ได้ไพ่พระอินทร์นี่ชีวิตสว่างไสวเลยนะคะท่านใดก่อนหน้านี้รู้สึกชีวิตนะมีความทุกข์ มีเคราะห์อะไรถ้ารู้สึกแบบนั้นนะคะไพ่วันนี้ไพ่องค์เทพพระอินทร์มาบอกเลยนะท่านเนี่ยหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนก็จะเป็นชาวธาตุลมนะคะเป็นธาตุลม มา เปิดไพ่พร้อมๆกันโอ้โหใบแรกนี่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะท่านผู้ชมคะและปีนี้นะ นางสงกรานต์เนี่ยพระองค์มีนามว่า พระนางสะทุมเทวีนะคะและพระนางเนี่ย นะ นอนหลับมาบนหลังพญาครุฑนะคะคำทำนายเนี่ยของครูบาอาจารย์ตั้งแต่โบราณโบราณมานะคะทำนายไว้ว่า ประชาชนนะคะทุกๆท่านเลยนะคะทุกๆพระองค์เลยนะคะมีความสุขประชาชนทุกๆท่านมีความสุขค่ะท่านผู้ชมนะคะ นะแม่ค่ะท่านผู้ชมคะโอ้โหเรามารับชมกันไพ่ใบแรกนี่นะคะพระนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะ โอ้โหพระนารายณ์ทรงสุบรรณนี่มาบอกเลยนะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย หยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนค่ะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเรียกว่าดวงดีนะคะชีวิตโชติช่วงชัชวาลชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ โหดวงดีมากแบบนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมท่านต้องไปสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้แล้วนะคะนะเทศกาลสงกรานต์นี้เนี่ยเป็นเทศกาลปีใหม่ไทยเป็นเทศกาลดีมากนะคะเป็นการรวมเครือญาติพี่น้องนะคะได้ไปร่วมทำบุญร่วมกันได้ไปวัดไปวาไปกราบบูชาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยังได้ไปไหว้บรรพบุรุษด้วยนะคะท่านผู้ชมโอ้โหไพ่สวยงามมากๆพระนารายณ์ทรงสุบรรณก็บอกเลยนะว่าดวงชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยดวงดีมากดวงอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะนะโอ้โหดวงดีเท่านี้ยังไม่พอมีพญาราชสีห์ตามมาด้วยนะคะการเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมอยู่ในช่วงขาขึ้นหยิบจับสิ่งใดเนี่ยเป็นเงินเป็นทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะฮะนะยิ่งการเงินของท่านดีเลิศอย่างนี้ยิ่งจะต้องนำตัวเองเข้าไปนะคะศึกษาค้นคว้าหาความรู้การบริหารการเงินให้มากๆยิ่งขึ้นศึกษาค้นคว้าหาความรู้วิธีการนำความมั่งคั่งความร่ำรวยไปต่อยอดไปลงทุนต่อยอดความมั่งคั่งความร่ำรวยให้เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะพระแม่ลักษมีโอ้โหเรียกว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมนี่ดวงดีมากๆหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะตัวท่านเองได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายค่ะนะโอ้โหดวงดีมากๆเลยให้ตัวคุณเองมีความพึงพอใจในทรัพย์สมบัติในความรู้ในคลังความรู้ของคุณนะคอยรำลึกถึงความสำเร็จไม่ว่าความสำเร็จยิ่งใหญ่ความสำเร็จขนาดใดก็ตามคอยนำเอาความสำเร็จทุกๆความสำเร็จมาคอยผลักดันมาคอยสนับสนุนตัวคุณให้มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนโอ้โหไพ่ส่งเสริมดีมากดวงชะตาของคุณในปีใหม่ไทยนี้นะคะหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่เพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะความมั่งคั่งความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมาครบเลยความสำเร็จถาโถมใส่ตัวคุณค่ะโอ้โห เรียกว่าประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลกำลังเปิดต้อนรับตัวคุณแล้วนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนโอกาสที่คุณได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีกำลังถาโถมใส่ตัวคุณแล้วค่ะโอ้ไพ่สวยงามมากๆนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนในเมื่อดวงชะตาของคุณเนี่ยดีดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะอย่าลืมค่ะคอยมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ คิดดีทำดีพูดดีเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตของคุณอย่างสม่ำเสมอมีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมตามศาสนามีโอกาสช่วยเหลือเด็กกำพร้าคนชราไปทำบุญตามศาสนานะคะท่านผู้ชมแบ่งปันเรื่องราวดีๆไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะบุญบารมีบุญกุศลเขาก็สามารถย้อนกลับมาท้าโถมใส่ตัวคุณ มาคอยปกปักรักษาคุ้มครองชีวิตคุณให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลท่านใดรู้สึกทุกข์รู้สึกมีเคราะห์กรรมชีวิตของท่านก็สามารถคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับค่ะท่านผู้ชมนะต่อมานะคะโอ้โหพรานบุญนะคะจับ นางมโนรา พรานบุญจับนางมโนราเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะมาบอกว่า ตัวชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมเนี่ยท่านต้องเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่ะนะหากตัวท่านเองอยู่ในกลุ่ม toxic อยู่ในกลุ่มของบุคคลที่คอยพูดดับฝันคุณคอยพูดใช้วาจาที่เหมือนกับนำตะปูมาตอกชีวิตคุณไม่ให้คุณขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าเนี่ยคุณจะต้องนำตัวเองเนี่ยออกมาจากตรงนั้นนะคะคุณอย่าไปอยู่ตรงนั้นนะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมนะฮะ ไพ่ฟ้องมาแล้วไพ่เตือนมาแล้วดูแลบริหารจัดการชีวิตของคุณให้ดีมีความเป็นตัวของตัวเองให้มากๆมั่นจิตมั่นใจว่าตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีสิทธิ์มีความสุขนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนอย่าไปหยุดอยู่ตรงนั้นนะคะชีวิตเป็นของคุณนะ ต่อมาค่ะขุนแผนกับนางพิมพิลาไลโอโหเขาบอกว่า ยิ่งบ้านท่านใดเนี่ยมีธุรกิจกงสี มีธุรกิจอยู่ในกลุ่มเครือญาติพี่น้องนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยเนี้ยธุรกิจกิจการงานของคุณดีมากๆชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมนะคะและหากชาวลัคนาราศีเมถุนมีไหวพริบมีไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดให้รีบสรรสร้างลงมือทำนะคะนำไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดที่ตัวคุณเองเนี่ยเคยจดเอาไว้ในสมุดหรือเคยเก็บไว้ในลิ้นชักให้ดึงลิ้นชักออกมาเลยนะคะแล้วนำสิ่งที่ตัวคุณเองมีความปรารถนาต้องการสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นสร้างขึ้นมาอย่างมีคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนะคะสรรสร้างลงมือทำด้วยความรักด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งจิตตั้งใจหากตัวคุณเองต้องการเพิ่มเติมทักษะความรู้ความสามารถนำตัวคุณเองเนี่ยไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์บางท่านมีความปรารถนาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของไพ่พรหมยานคุณก็ไปลงคอร์สเรียนกับท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกบางท่านมีความปรารถนาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของหินสีมงคลนำตัวเองไปลงคอร์สเรียนกับท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาบางท่านมีความปรารถนาพัฒนาชีวิตในด้านต่างๆของชีวิตนำตัวเองเข้าไปศึกษาค้นคว้านำตัวเองไปลงคอร์สเรียนกับท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีหรือท่านต้องการพัฒนาความรู้ในเรื่องของพัฒนาชีวิตในด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎแห่งกรรมในเรื่องของการดำเนินชีวิตนำตัวเองเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้นำตัวเองเข้าไปเรียนรู้กับท่านอาจารย์ ปรินยานแม่ปรินแก้ววัชระพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีและหรือท่านต้องการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องของการบริหารการเงินนำตัวเองไปลงคอร์สเรียนกับอาจารย์ศิวกรน้องเน็กศิวกรมันนี่ซิกแพคโค้ชมันนี่ซิกแพค หรือท่านมีความปรารถนาเรียนรู้ในเรื่องใดๆก็ตามที่ตัวท่านเองมีความสนจิตสนใจนะคะนำตัวเองไปลงคอร์สเรียนกับท่านอาจารย์น่ารักน่ารักท่านนั้นๆหรือท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้คอร์สฟรีได้ทางโซเชียลมีเดียเช่น YouTube เป็นต้นนะคะท่านผู้ชมนะแล้วรีบศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มทักษะเพิ่มกิมมิคความรู้ความสามารถในด้านต่างๆสร้างผลงานของตัวคุณให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมค่ะแล้วอย่าลืมแบ่งปันผลงานเรื่องราวดีๆไปยังบุคคลต่างๆในวงสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมค่ะต่อมานะคะโอ้โหดวงดีนะเนี่ยได้พระเกศมงคลค่ะชีวิตของคุณนะคะบุญภาวาสนาส่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณ นะคุณสามารถที่จะใช้ช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนี้แหละเป็นจังหวะดีโอกาสดีเพราะว่าทำไมหยุดยาวไปวัดไปวาไปปฏิบัติธรรมไปสร้างบุญสร้างกุศลตามศาสนานะคะไปสักการะบูชาองค์พระสยามเทวาธิราชไปกราบสักการะบูชาองค์ พระ หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อบุญลือนะคะไปกราบสักการะบูชาองค์พญานาคนะคะและหรือท่านเนี่ยถูกจริตกับ การบูชาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดเทพใดเทพฮินดูหรือใครก็ตามจัดเลยค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมนะคะโอ้โหดวงดีเยี่ยมมากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพลังงานดีๆพลังงานเลิศๆนะคะ มา ส่งเสริมคุณมาผลักดันมาสนับสนุนตัวคุณให้ตัวคุณเองแคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะและสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมนะฮะเรียกว่าดวงดีมากๆแล้วก็อยู่ใกล้กันกับองค์เทพธิดาพระจันทร์โอ้โหนี่ ความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังถาโถมใส่คุณและชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมท่านเป็นผู้ที่มีโชคลาภ นะมีโอกาสถูกหวยรวยโป มีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มีโอกาสได้จับเงินหลักล้านเงินหลายๆล้านมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองโอ้โหดวงดีมาก นะโอ้โหดังนั้นเนี่ยเปิดจิตเปิดใจเปิดยอมรับน้อมรับคำอวยพรดีๆจากไพ่พรหมยานในวันนี้นะคะโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเตรียมตัวเป็นมหาเศรษฐีเตรียมตัวเป็นอภิมหาเศรษฐีนะคะตัวคุณมีโชคมีลาภค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมนะคะ ต่อมาค่ะโอ้โหพูดเรื่องเงินเงินทองมาอีกแล้วองค์เทพหนุมานนะคะเขาบอกว่าความรักของท่านเนี่ยดีมากเลย หากคู่ใดเนี่ยโกรธกันงอนกันเคืองกันเกณฑ์การคืนดีสูงมากคู่ชีวิตของคุณนะคะหากตัวคุณเองแต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วหรือมีแฟนแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันเป็นแฟนกันมานานแล้วก็ตามนะคะความรักของคุณเนี่ยชีวิตคู่เนี่ยส่งเสริมสนับสนุนผลักดันกันดีมากหากทำธุรกิจร่วมกันแล้วธุรกิจกิจการงานของคุณเกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลชีวิตธุรกิจกิจการงานของครอบครัวคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะมีโอกาสมั่งคั่งมีโอกาสร่ำรวยจากการดำเนินธุรกิจด้วยกันชีวิตทำบุญร่วมกันมาชีวิตเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันนะคะเป็นคู่สร้างคู่สมนะคะโอ้โห สำหรับคู่ใดที่โกรธกันงอนกันเกณฑ์กันคืนดีกันสูงและช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้เป็นจังหวะดีโอกาสดีเหลือเกินนะคะไปก่อพระเจดีย์ทรายนะคะท่านผู้ชมโอ้โหดีมากและท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวท่านเองนะคะไพ่บอกเลยนะว่า partner และหุ้นส่วนของคุณเนี่ยเป็นผู้ที่มีความจริงจังจริงใจนะคะมีความจริงจังจริงใจให้ทั้งความรู้ให้ทั้งจิตทั้งใจทุ่มเทนะคะทั้งกายใจมาส่งเสริมธุรกิจกิจการงานของคุณให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะคะความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังถาโถมใส่ธุรกิจกิจการงานของคุณแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนนะจ๊ะดวงดีมากๆสำหรับรจนากับสังทองนะคะมาสื่อสารว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ช่วงเนี้ยช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยเนี่ย เวลาที่คุณไปวัดไปวานำตัวคุณเองเนี่ยไปกราบสักการะบูชาพระประธานในโบสถ์ไปปิดทองคำนะคะทองคำเปลวพระประธานในโบสถ์ค่ะนั่งสมาธิสัก5 นาที10 นาทีท่านผู้ชมคะทำจิตใจของตัวคุณเองให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจ ไพ่รจนากับสังทองมาบอกว่า สวรรค์เปิด ช่วงนี้คุณจะมี บางสิ่งบางอย่างเหมือนกับมีนางฟ้าเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยกระซิบอยู่ข้างหูคุณว่าเอ๊ะให้คุณเนี่ยลงมือสรรสร้างทำสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์ เลือกสรรสิ่งที่ดีและมีประโยชน์กับบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ซ้ำแบบใครและไม่เหมือนใครนะคะท่านผู้ชมเกณฑ์การประสบความสำเร็จสูงเกณฑ์การที่ตัวคุณเองจะมีความโชติช่วงชัชวาลสูงประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเปิดต้อนรับคุณแล้วนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมนะคะสำหรับไพ่องค์พระแม่อุมานะคะไพ่พระแม่อุมามาบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางนางฟ้าเทวดาเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ตัวท่านเองนะคะดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณให้ดี ทำความสะอาดหิ้งพระให้ดีนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่บูชาอยู่มาประพรมน้ำอบนะน้ำอบไทยน้ำหอมไทยนะหิ้งพระหิ้งเจ้านำฝุ่นออกไปให้หมดเลยนะคะสวดมนต์ไหว้พระสวดพระคาถาเงินล้านสวดพระคาถาอิติปิโส สวดพระคาถาชินบัญชรสวดพระคาถาองค์เทพฮินดูสวดพระคาถาองค์เทพพระพิฆเนศและสวดพระคาถาองค์พระแม่อุมาเห็นไหมคะโอ้โห หรือท่าน จิตใจของท่านมีความถูกจริตกับบทสวดมนต์ใดๆจัดเลยค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะและไพ่องค์พระแม่อุมาบอกเลยว่าพระองค์กำลังปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านอยู่ดูแลฮวงจุ้ยดูแลที่อยู่อาศัยบ้านช่องห้องหอของคุณให้มีความสะอาดสะอ้านจัดบ้านจัดช่องให้เหมือนกับโรงแรม5ดาวโรงแรม6ดาวเวลาตัวคุณเองอยู่ในห้องพระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิมักมีนางฟ้ามีเทวดามารับฟังด้วยนะคะท่านผู้ชมขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยอย่าไปเก็บสะสมเอาไว้ค่ะนำมาซึ่งเชื้อโรคสัตว์มีพิษหนูยุงแมลงสาบสัตว์เลื้อยคลานนะคะท่านผู้ชมบดบังทัศนียภาพอันสวยงามเงินทองก็ไม่เข้าบ้านคุณนะคะรีบจัดรีบดำเนินการเลยองค์พระแม่อุมามาสื่อแล้วนะ ทำบ้านทำช่องให้มีความสะอาดสะอ้านจัดบ้านจัดช่องให้เหมือนกับโรงแรม5ดาวโรงแรม6ดาวค่ะขยงขยะรีบเก็บใส่ลังรีบเก็บใส่กล่องรีบจำหน่ายใจแจกไปเสียโดยเร็วเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลให้เงินหลักล้านเงินหลายล้าน หลั่งไหลมาเทมาเข้าบ้านคุณนะคะโอ้โหไพ่สวยงามมาก ต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ องค์เทพพระพุทธค่ะเขาบอกว่าการติดต่อเจรจาการพูดคุยนะคะปฏิสัมพันธ์นะคะ relationship ในที่ทำงานของชาวลัคนาราศีเมถุนอยู่ในเกณฑ์ดีได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานเป็นการดีมากเห็นไหมคะส่งเสริมให้ธุรกิจกิจการงานของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลไปในทิศทางที่ดีนะคะการใช้คำพูด เน้นคำพูดที่เป็น positive thinking ค่ะพูดคุยในด้านที่เป็นพลังงานบวกนะคะท่านผู้ชม ต่อมานะคะท่านผู้ชมองค์เทพพระพายนะคะโอ้โห องค์เทพพระพายเนี่ยมาสื่อสารว่าให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยอย่าวู่วามอย่าใจร้อนค่ะทำสิ่งใดก็ตามนะคะให้มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ คิดดีพูดดีทำดีเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตสำหรับคุณนะคะ มีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมเนืองๆค่ะนะคะบุญบารมีบุญกุศลเนี่ยเขาจะเข้ามาผลักดันสนับสนุนส่งเสริม ชาวลัคนาราศีเมถุน ให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ การสร้างบุญสร้างกุศลทำให้คำพยากรณ์ร้ายๆเรื่องราวร้ายๆที่จะเกิดขึ้นกับในชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวธาตุลมจบลงแล้วนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนี อเมริกา ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ รัสเซีย มาเลเซีย พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น มีโอกาสได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์ Happy สงกรานต์ Festival.